ฝ่าฟันดึงดันของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านธนากรวังบุญคงชนะ ซึ่งให้ความสำคัญที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้อยู่รอด และสามารถดำเนินธุรกิจสู่ความยั่งยืน สอดรับกับนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาล ที่มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ได้ผลยาว และเกิดการกระจายตัว กลายเป็นแรงผลักดันให้ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME D Bank ซึ่งเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ภายใต้การกำกับของกระทรวงอุตสาหกรรม เดินหน้าทำงานเชิงรุก นำนโยบายดังกล่าวมาขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการเปิดศูนย์ฝ่าฟันดัน เอส เอ็ม อี ด้วยการเชื่อมโยงนำศักยภาพเด่นของ SME D Bank และหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน มาบูรณาการให้ความช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างเป็นระบบ